อยากมีโค้ชมาคอยช่วยให้คำแนะนำธุรกิจแบบส่วนตัวหรือเปล่า ไม่ต้องกลัวโดนหลอกขายคอร์ส ไม่ต้องมัวนั่งหารีวิวโค้ชแต่ละคนให้เสียเวลา และที่สำคัญไม่เสียค่าใช้จ่าย SME Coach จัดให้ แค่คลิกเข้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะเอส เอ็ม อี โค้ช ดอท คอม ก็จะได้พบกับโค้ชผู้เชี่ยวชาญจากทั่วประเทศมากกว่า ห้าพัน คน ที่พร้อมคอยให้คำปรึกษา และเป็นเพื่อนคู่คิดของ SME อย่างตรงจุดทุกที่ทุกเวลา โดยสามารถแชทพูดคุย ไขทุกปัญหา และตอบทุกข้อสงสัยจากกูรูและโค้ชชั้นนำได้รวดเร็วทันใจ สามารถเลือกโค้ชจาก list เองได้เลย เพราะโค้ชทุกๆคนนั้น สสว คัดมาให้แล้วว่าเชี่ยวชาญในด้านธุรกิจทั้งสิ้น มาผลักดันให้ธุรกิจเติบโตยิ่งกว่าที่เป็น โตถูกทิศพิชิตความสำเร็จกับ SME Coach